สวัสดีค่ะพ่อไม้ค่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อไมค์
ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไม้เนาะค่ะ เป็นคลิปที่2ค่ะ ของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 ไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อฝัน คุณพ่อฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะสาวหนิงมาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่25เนาะค่ะ
ครับ
คุณพ่อฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าฝันจังไดเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
เพิ่นว่าก็คนหลายอยู่เนาะมาบ้านนั้นแม่ลูกอ่อนเพิ่นอุ้มลูกเพิ่นมาประมาณขวบกว่าแล้วผู้หญิงเป็นเด็กเป็นผู้หญิงเด็กน้อยผู้หญิงมาบ้านพ่อแม่มันว่างลงปั๊มก็แล่นมาหาโลดว่าให้เอาโทรศัพท์แหน่เขาโทรมาหาว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
บ้านก็เลยว่าไอ้โทรไปไสเขาเจ้าโทรมาบอกเลขเพิ่นว่ามันก็หยิบโทรศัพท์ไปมันก็เว้ากับเขาโดนเติบมันละ
อืม ค่ะ
คุยกับเขานั่นเลยถามว่ามันคุยกับไผเพิ่นโทรมาบอกเลขว่าซั่นว่า
โอ้
ตัวใดไหลล่ะ75มันว่าซั่นนะ
75
มันว่า75มันว่าซั่นมันก็บอกคำเดียวซั่นล่ะ
ค่ะ
แต่มันบอกอยู่สองเทื่ออยู่
อ
อืมื
ม
ก็มีผู้หนึงอีกถามมันคือกันอันผู้หญิงคือกันน่ะถามมันว่าตัวใดก็อีหล่าเว้าใหม่มึงดูว่าซั่นว่า
ค่ะ
ผู้อยู่ใกล้ๆกันคนอ้วนๆดอกเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
อ้วนๆดำๆดอกถามมันอีกผู้หนึง75ก็ยังว่าห่วยมันว่าซั่น
โอ
อืม้
เพิ่นบอกว่า 75ตัวเดียวนี่มันว่าซั่น
75 กันยังว่า
ครับ
อืม ค่ะ
บัดนี้ทั้งเฒ่าหนึงก็เฒ่าแม่มันว่าเที่ยวก่อนมันบอกเขาถือ3ตัวผู้ใดเพิ่นว่า
อืม
แม่มันนั่นน่ะ
โอ้
แม่เป็นว่า
ในความฝัน
ในความฝันเพิ่นเว้านั่นถือ 3ตัวนั่นนี่มันบอกงวดนี้บอก2ตัวเพิ่นว่า
ครับ
โอ
ครับ
้
งวดก่อนบอกเขา3ตัวเต็มๆเลยว่าซั่นว่า
ครับ
ค่ะ
ความฝันนั่นล่ะเพิ่นเว้ากันนั่นก็เลยว่าพวกมันก็เอาโทรศัพท์มาคืนบัดนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็บ่บอกหยังเลยบัดมันก็เล่นภาษาเด็กน้อยวันเนาะ
ครับ
อืม
โทรศัพท์นี่เป็นโทรศัพท์ผู้ใดครับคุณพ่อ
โทรศัพท์ของพ่อเอง
อืม
อืม แล้วหมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อล่ะคะ
เอาหมายเลขท้ายครับพ่อครับผม
หมายเลขท้ายค่ะ
จำได้บ่ครับ
มันไอ้0924201060
อืม
1060
1060
อันโทรศัพท์เลขหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
1060
1060
ว่าง่ายถ้าสามตัวท้ายก็คือ060
แม่น
อืม6060
060เนาะค่ะหมายเลขโทรศัพท์ เลขท้ายโทรศัพท์พ่อไม้เนาะค่ะที่เด็ก
เลขท้ายโทรศัพท์
ครับ
น้อย
แม่น
ยืมไปโทรค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเนาะค่ะก็สามารถเอาในคลิปได้ค่ะ แต่ว่าสาวหนิงสิบ่ลงให้เนาะค่ะ เพราะว่าสาวหนิงสิเอาเลขที่เด็กน้อยบอกเนาะค่ะ ลงให้กับท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะว่าจังไดต่อคะท่าน
ก็มีตัวนี้มันก็หูเมื่อขึ้นก็ลุกไปกรีดยางเลยบัด
อืม
ก็ฝันสั้นๆเนาะคุณ
ฝัน
ฝัน
พ่อ
สั้นๆฝันเมื่อเช้าตอนตี4ตี5นี่บ่ครับคุณพ่อ
สั้นๆ นี่ใกล้สิแจ้งนี่ละ
อืมครับ
อืม ฝันไก่สิแจ้ง
ลุกขึ้นก็ไปกรีดยางเลยบัด ลุกขึ้นมาบัดไก่ก็ฮ้องแซวอยู่ตะลกไก่เด้อ
อืมครับ
ค่ะ
ก็ลงไปเบิ่งก็บ่มีหยังกลับขึ้นมาอีกพยายามสิเอามีดใส่นี่ฮ้องก็ดีไปแตกปุ่มๆก็มันตื่นอีหยังนี่
อื
มันเป็นหยังเนาะ
บัดไปเปิดโลกบัดเปิดโลกบัดสิโลกโซไฟซองหาก็บ่มีอีหยังบัด
ม ค่ะ
อันนี้บ่แม่นฝันแม่นบ่คุณพ่อ
บ่ย่างไปเบิ่งตรงเลยนี่
หลังจากสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้ว
อืม
เออหลังจากสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วนั่น ไก่ฮ้องก็มันตื่นคือคนก็ไปคืองูก็ไปจังซี่นะ
อืม
ครับ
คือหมาคือแมวไปไก่มันเสียไปฮอดก็บ่มีหยังซองปาดไปหาก็เบ็ดเปิดได้โลกหาก็บ่มี
ครับ
ค่ะ
ไอ้พวกย่างบิดมาบ่ฮอดกกบักพร้าวฮ้องก็ดิบ่หลบไปใหม่อีกบัดนี้
ห่วย
เห็นอยู่บ่บัด
เออก็บ่เห็นอิหยัง
บ่เห็นคือเก่า
โอ
เออ
ครับโอ้
้
ก็เลยว่าห่วยอย่ามาหาหยอกมาตัวกันมาหาเล่นกับเป็ดกับไก่อยู่นี่วะว่าไปไสก็ไปแต่นี่ก็ว่านะ
นาย เออ
ค่ะ
ขึ้นมาบัดก็เลยมาแต่ตันรถก็ไปกรีดยางเลยบัด
โอ้
<laughs> ก็บอกอยู่ผู้เดียวล่ะวะ
ค่ะ
บอกอยู่โลกไก่นั่นล่ะ
เคยตื่นจักเที่ยบ่ไก่อายุของพ่อ
เออ
บ่เคยตื่นจักเที่ย
บ่
ค่ะ คุณพ่อ
มีมื้อหนึ่งบ่เอาไก่มาใหม่มันก็ตื่นหมาเนาะก็เห็นหมาบ่ลงไปก็เห็นหมาอยู่นี่นะแต่แอมบ่ทันดีปานใดนี่
ครับ
ค่ะ
แต่หันมาก็บ่มีหยัง
อืม
บัดนี้เนาะค่ะ มี FC เพิ่นถามถึงเนาะค่ะ ถามถึงว่า เด็กน้อยหลานเด็กน้อยนั่นได้มาบอกเลขอีกบ่คะ
ยังงวดนี้เพิ่นบ่ทันบอกงวดนี้งวดว่าหันเพิ่นบอก
อืม
ค่ะ
15ยังงวดนี้เพิ่นบ่ทันว่าจังได
ครับเพิ่นบอก
งวดนี้ยังมิด
มันใกล้ๆมื้อบ่จักคือ
อื
เพิ่นจังสิบอกอีก
ม ยังเงียบอยู่เนาะค่ะอืม
ยังเงียบอยู่
ค่ะ
ครับ
คือเที่ยวก่อนเนี่ยเพิ่นแล่นมาแต่ห้องน้ำพุ่นแล้วมาหาพ่อเอามือตบพ่อ 2-3 บาท
อืม
15 15พ่อก็ถามว่าอีหยัง15ห้วยก็ยังว่า15เพิ่นว่า
อืม
บอก
นะหมอน้อยๆนั่น
อืมค่ะ
15บาดนี้เลขก็ออกบัดออก
มาออก16 บาทนี่
161
16
เออ
1661เนาะครับ
ค่ะ กับผิดไปแต้มหนึ่งเนาะคุณพ่อ
ผิดแต้มเดียวจังว่า
แต้มหนึ่ง
ค่ะ คนบอกขึ้นเนาะค่ะ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นเพิ่นว่านะ
ค่ะคนบอกขึ้นก็ต้อง
ผู้พ่อเพิ่นเอาแต่ตรงๆบาดนี่
ค่ะ
ก็บ่ได้ขึ้นนำ
คือเออ
ต้องขึ้นไว้แน่เนาะค่ะจักแต้มลงไว้จักแต้มค่ะ
แม่น
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไม้ค่ะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อไม้เบิดสุขูสุคนค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567เนาะค่ะ ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ครับผมสำหรับตัวเลข คุณพ่อใหม่เพิ่นก็ให้มาเนาะครับเนาะเป็นตัวเลขของ
เด็กน้อยเนาะค่ะ
เด็กหน่อยเนาะครับเนาะเด็กหน่อยมาบอกครับผมกับเพิ่มเติมก็คือ เบอร์โทรถ่ายหมายเลข เบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อใหม่เนาะครับเนาะแต่ถ้าท่านผู้ชม จะตีจากความฝันตีเพิ่มเติม จากความฝันของพ่อใหม่ก็สามารถตีเพิ่มเติมได้ครับผมเพราะว่าแต่ละคนตีความฝันบ่คือกันเนาะครับเนาะความฝันของพ่อใหม่เพิ่นก็มี เนื้อหาแตกต่างกันไปเนาะครับอาจจะตีเพิ่มเติมจากความฝันได้ครับผมกับอีกอย่างหนึ่งเนาะครับผม คลิปของไอ้ทองพูน Channel กับสาวหนิงพารวยเนาะครับเนาะ ช่องสาวหนิงพารวยกับช่องทองพูน Channel นี้ เฮ็ดเฉพาะ YouTube เนาะครับเนาะบ่มีช่องทางอื่นครับผม เพราะว่าอาจจะมี มาในช่องทางอื่นแต่ว่าอาจจะบ่แม่นของช่องสาวหนิง หรือช่องทองพูน Channel ครับผมเพราะว่าสาวหนิงกับบ่าวทองพูนเฮ็ดแต่ YouTube เส้นทางเดียวนะครับเนาะสองทางเดียวครับ
ค่ะลงคลิปเฉพาะ YouTube เนาะค่ะ
ครับ
ช่องทางอื่นสาวหนิงกับบ่าวทองพูนบ่ได้ลงค่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นลงไปกับโบแมนเนาะค่ะท่านผู้ชม สามารถติดตามได้เฉพาะช่อง YouTube สาวหนิงพารวยท่องพูน Channel
ครับ
ได้ช่องทางเดียวเท่านั้นค่ะ
ครับ ช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวเนาะครับเนาะบ่มีช่องทางอื่นครับ
ค่ะ ลืมถามคุณพ่อเนาะค่ะ ถ้าสามโตวล่ะคุณพ่อสิให้ตัวใด
สามตัวก็175นี่แหละ
175 เนาะค่ะ
เพราะว่าเด็กน้อยมันก็หนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เด็กหน่อยก็เป็นหนึ่ง <coughs> คุณพ่อเพิ่นให้มา175เนาะค่ะสามตัวส่วนสองตัว75ค่ะ เป็นเลขที่เด็กหน่อยบอกเนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพ่อไมล์หลายๆค่ะ ที่พ่อไมล์บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอบคุณพ่อไมล์หลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไมล์ค่ะพ่อไมล์นี่เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยนี่แย่งโทรศัพท์เพิ่นเนาะค่ะ
ม
แย่งโทรศัพท์ยืมโทรศัพท์เพิ่นไปค่ะ แล้วก็เอาไปเว้า บอกเลขเนาะค่ะ เว้าบอกเลขในโทรศัพท์เนาะค่ะ แล้วพ่อไมล์เพิ่นก็ไปถามว่าเลขตัวใดเกาะเพิ่นว่าค่ะ เลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะ แล้วเด็กน้อยก็บอกมาว่า75เนาะค่ะ เป็นเลขสองตัวที่เด็กน้อยบอกค่ะ75เด็กน้อยว่าค่ะ แล้วพ่อไมล์เพิ่นก็ตีให้เนาะค่ะ เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ เด็กน้อยบอกเลขมา75ก็เป็น175เนาะค่ะ เลขสามตัวที่พ่อไมล์ให้มาค่ะ ค่ะ ส่วนเลขสองตัวกับ75เนาะค่ะ เป็นเลขที่เด็กน้อยบอกค่ะ ส่วน 060 060 นี่เป็นเลขท้ายโทรศัพท์เนาะค่ะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์สามตัวท้าย 060 ค่ะ คุณพ่อเพิ่นบอกมาเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไมล์ค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อไมล์เบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 นี้เนาะค่ะ อย่าลืมตัดกับหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดกับหมุนนำค่ะ กันไว้ค่ะ อย่าลืมว่า1กับ7เป็นตัวเดียวกัน อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางที่สาวหนิงมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ก็ขอให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ